คุณหมอคะหนูจะรู้ได้ยังไงเหรอคะว่าอะไรเป็นอาหารขยะ
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะอาหารขยะคืออาหารที่มีคุณค่าทางสารอาหารน้อยเช่นมีแต่แป้งน้ำตาลโปรตีนเกลือแร่วิตามินอะไรต่างๆไม่มีเลยหรือว่าสารอาหารมันไม่สมดุลถ้าเกิดเวลาเราจะชี้ชัดลงไปเนาะว่าอะไรเป็นอาหารขยะบ้างหมอมีมาให้8ข้อด้วยกันซึ่ง8ข้อนี้ถ้าเกิดมีตั้งแต่4ข้อขึ้นไปจะนับว่าเป็นอาหารขยะยิ่งปริมาณข้อยิ่งมากสมมติว่ามีเต็ม8ข้อเลยเนี่ยก็จะมีความเป็นอาหารขยะหรือเป็นจังฟู้ดเนี่ยสูงข้อที่1เลยคือมีพลังงานสูงเมื่อเทียบกับปริมาณสมมติว่าโอ้โหชิ้นนิดเดียวเลยแต่ว่าพลังงานสูงมากก็จะจัดเข้าข่ายอาหารขยะนะครับอย่างที่2คือมีปริมาณไขมันที่เยอะๆซึ่งไขมันเรากลัวกรดไขมันโอเมก้า6ซึ่งมีโอเมก้า6เยอะๆเนี่ยก็กระตุ้นการอักเสบของร่างกายได้เยอะก็เลยไม่ดีข้อที่3มีน้ำตาลหรือมีเกลือที่เยอะนะครับข้อที่4มีการแปรรูปเยอะๆที่เรากลัวจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเนื้อสัตว์แปรรูปเพราะว่าเนื้อสัตว์แปรรูปเป็นสารก่อมะเร็งต่อมาเนี่ยก็คือผ่านความร้อนสูงเช่นพวกการเอาไปทอดเนาะหรือการปิ้งย่างเยอะๆเนี่ยโดนความร้อนสูงๆเนี่ยก็จะเข้าข่ายเรื่องของอาหารขยะข้อที่6ก็คือมีไฟเบอร์ต่ำข้อที่7มีวิตามินต่ำข้อที่8มีเกลือแร่ต่ำ8ข้อนี้ลองนับดูซิถ้าเกิน4ข้อขึ้นไปเราก็จะจัดว่าเป็นอาหารขยะครับ